รามากตอบแบบดารามาก อืม จริง โอ้ยอย่าเพ้อเจ้อค่ะไม่ได้มีความรักความเลิกอะไรหรอกความรักมันกินไม่ได้ค่ะเงินค่ะกินได้ ความรักมันกินเข้าไปได้ไหมล่ะไม่เคยดูบทละครอะ แล้วมันกินเข้าไปได้ปะล่ะความรักอะ <laughs> นะต้องอยู่กับชีวิตจริง มีความสุขสิคะใช้ชีวิตให้มันมีความสุข จอยๆไป คนรักตัวเองยังไงก็ดูดีค่ะเรารักตัวเองเราก็อยากดูแลตัวเอง เออร่างกาย ร่างกายเป็นสิ่งเดียวที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต อืม มีคนบอกว่ารักกินไม่ได้แต่ทำให้เรามีความสุขอีอะไรวะ ไม่อยากเรียกอีเรียกเจแล้วกันเจ๊ปุ๋ยก็ต้องตื่นก่อนชีวิตหล่อนจะมีความสุขเพราะมีความรักเหรอหล่อนมันโง่ หล่อนมันโง่ไง ชีวิตถึงหาความสุขไม่ได้ ชีวิตมันมีความสุขร้อยแปดพันเก้าค่ะ หล่อนก็ต้องตื่นก่อนอยู่กับชีวิตจริงกินของอร่อยก็มีความสุขแล้วค่ะ ขาดความรักอยู่ไม่ได้คนก็ตายกันหมดโลกแล้ว หล่อนก็ต้องตื่นก่อน ชีวิตนี้มันมีความสุขได้ร้อยแปดพันเก้าค่ะเงินก็ซื้อความสุขได้ เอาความจริงมาคุยกัน <laughs> เจ๊เจ๊จอ <laughs> เจ๊จอบอกว่าเอาความจริงมาคุยกัน <laughs> ก็ต้องตื่นก่อน นะ เออ <laughs> เออ เออ อันนี้เพอเจอร์ออกแนวเพอเจอร์แล้วเนี่ยออกแนวเพอเจอร์แล้ว ออกแนวเพอเจอร์แล้ว ออกแนวเพอเจอร์ไปเรื่อยแล้ว ไม่ค่อยจะตื่นออกแนวเพอเจอร์ เลิกเพอเจอร์ค่ะชีวิตจะมีความสุขการไม่เพอเจอร์ก็ชีวิตก็ทำให้มีความสุขได้ <laughs> นะคะ การที่หล่อนไม่เพอเจอร์ก็ทำให้ชีวิตหล่อนมีความสุขได้ค่ะ <laughs> ต้องตื่นก่อน เออ นะอย่าอะไรเยอะ อย่าอะไรเยอะอย่าอะไรมากอืมจบ นะคะอ่ะทาหน้ากันเถอะ ทาหน้ากันเถอะค่ะ นะคะไม่ค่อย จะหลับเลยค่ะนอนดึกจังเพิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วก็อาบน้ำก็บอกแล้วไงว่าอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวอาจจะมา อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวอาจจะมาถ้าว่างก็จะมา ถ้าไม่ว่างก็ไม่มา บอกไปแล้วว่า ก็อาบน้ำไงวิ่งวิ่งไปหนึ่งชั่วโมง ไม่หนึ่งชั่วโมงไม่ลงจากลู่วิ่ง จันทบุรีฝุ่นเยอะมาก อยู่แถวไหนคะ แถวบ้านไม่มีนะ อยู่แถวไหนอะในเมืองเปล่า อยู่แถวไหนอะจันทบุรีฝุ่นเยอะมาก อยู่แถวไหนเนี่ย <coughs> ในเมืองเปล่าหรือที่ไหน แถวบ้านดิฉันไม่มีนะคะ อ๋อในเมือง จันทนิมิตในเมืองฝุ่นเยอะสิ ในเมือง ในเมืองเป็นทุกที่ค่ะ ฝุ่นเยอะ มลภาวะมันเยอะ ไม่ใช่ฟีดค่ะ ไม่ใช่ฟีดแต่ว่ารู้ตัวว่าตัวเองอะ เอ่อ เริ่มอ้วนแล้ว <coughs> เพราะว่า ดิฉันเวลาอ้วนก็จะลงพุง ดิฉันน่ะเวลาอ้วนจะลงพุง ฉะนั้นมันก็จะทำให้เราอะ เอ่อ รู้ตัวได้ง่ายว่าเราอ้วนก็คือมันมีห่วงยางไง ห่วงยางมัน มันมีห่วงยางที่หน้าท้อง มันมีห่วงยางค่ะ มันมีห่วงยาง ก็เลยต้องวิ่ง แต่ถ้าดิฉันน่ะ burn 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 น่ะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลง แต่ต้องได้ แต่ต้องได้ burn เพราะว่าเหมือนถ้าพึ่งระบบเผาผลาญน่ะไม่ได้แล้ว ระบบเผาผลาญมันพังตั้งแต่เราเป็นพระ อันเนี้ย อันเนี้ยอยากเตือนนะคะ คนที่ติดนิสัยแบบกินจุกจิก กิน กินไม่ควบไม่คุมเลยอ่ะ แล้วยิ่งเราเป็นพระอ่ะ กินเป็นพระกินอะไรก็อร่อย อันนี้พูดตรงๆเลย เพราะว่าฆราวาสเขาขาย เขา เขา เวลาเขาถวาย ไม่ใช่เขาขาย เวลาเขาถวายของให้เราฉันน่ะ เขาถวายแต่ของดีๆ แล้วชอบนะ พวกกาแฟกาแฟนม ไมโลโอวัลตินเนี่ย โอ้โห มันมีแต่มัน มันมีแต่ มันมีแต่มัน มันมีแต่ จำนวนมื้อไม่ได้ ไม่ได้ทำให้อ้วนหรือผอมค่ะ ปริมาณของ เอ่อ สิ่งที่กินไปต่างหากที่ทำให้เราอ้วนนะคะ จำนวนมื้อไม่ได้ ไม่ได้ทำ ไม่ได้เกี่ยว ต่อให้เรากินมื้อเดียวแต่เรากินเยอะ แล้วเรากินอะไรที่มันไม่ได้ควบคุมเลย ของมันของทอดเอ่ยอะไรเอ่ยใดๆเอ่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราอ้วน ของมันของทอดของหวานนะคะ ฉ่ำมันก็จะทำให้เราอ้วน ฉะนั้นก็ สองมื้อก็จริง แต่ตอนกลางคืนฉันอะไรพระอะ ตอนกลางคืนพระฉันอะไร ถ้าพระในเมืองก็ฉันนม ฉันนมโอวัลติน น้ำตาลล้วนๆเลย น้ำตาล ตัวน้ำตาลเลยนะคะ ความหวานน่ะ โยเกิร์ต หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเรียบด่วน อ้วน อ้วนค่ะเธอ อ้วนนะคะ ฉันจะบอกให้เนี่ยแหละ ฉันก็เลยแบบ ไม่เห็นตอนที่ฉันเป็นพระเหรอ ฉันอ้วนมาก เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะให้ดู อืม นี่ที่ถ่ายกับพี่ปอง ถึงใครจะไม่ชอบพี่ก็โปรดให้รู้ไว้ว่า ถึงใครจะไม่อยู่ข้างพี่ก็ขอให้พี่รู้ไว้ว่า หนูก็ไม่อยู่เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวไปโพสต์ก่อน อุ้ยตอนนั้นหุ่นดีมาก โอ้ยตอนชุดพวกนี้ใส่ไม่ได้แล้วนะแต่ตอนทำงานในวงการยังใส่ได้ตอนนั้นน่ะ อันนี้จะเป็นช่วงปีแรกๆที่ทำงานในวงการ <laughs> ใส่ได้ตอนนี้ใส่ไม่ได้ละ <laughs> แน่นเปี้ย อืม เออ ดูที่ดิฉันถ่ายกับพี่ปองแต่ก่อนสิ <laughs> นี่สมัยก่อนสมัยก่อน สมัยก่อนสมัยก่อน ดิฉันมาไกลดิฉันมาไกลฉันมาไกลมากดิฉันจะไม่กลับไปอีก <laughs> ดิฉันมาไกลแล้วค่ะดิฉันจะไม่กลับมาอีก เออ ดิฉันมาไกลมากดิฉันจะไม่มีวันกลับไป จุดเดิมอีก ถึงใครจะไม่อยู่ข้างพี่ โปรดจงรู้ไว้ว่า หนูก็ไม่อยู่เหมือนกัน <laughs> ทุกคนดูผมฉันตอนนั้นสิ ทุกคนดูผมฉันตอนนั้นสิ <laughs> ดูผมตอนนั้นสิ <laughs> ผมไม่มีแล้วนะ ผมไม่มีแล้วนะเหมือนแปะยิ้มเลยอะ ผมมันไม่มีแล้วอะ ผมมันไม่มีแล้วตอนนี้มันยังมีอยู่ แต่ก่อนมันไม่มีเลยอะแต่ก่อนมันไม่มีเลย <laughs> แต่ก่อนมันไม่มีเลย <laughs> สวัสดีทุกคนค่ะแต่ก่อนมันไม่มีเลยนะ <laughs> เดี๋ยวขายกาแฟก่อน เดี๋ยวขายกาแฟก่อน แป๊บนึงนะคะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ อ้อยปทุมราช ทำไมใช้นามสกุลเดียวกับเบิ้ลเลยค่ะ อ้อยปทุมราชเป็นอะไรกับเบิ้ลปทุมราชค่ะ <laughs> พี่หน้าใสจัง เดี๋ยวดิยังทาครีมไม่หมดเลย เดี๋ยวจะใสกว่านี้อีก เดี๋ยวจะทาครีมให้ดูว่า จริงๆแล้วหน้าใสกว่านี้อีก อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีใคร <laughs> เออ ทุกคนฉ่ำ ทุกคนสวัสดีค่ะ กาแฟนะคะ อืม กาแฟอยู่หน้าโปร อยู่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ กด กดฉ่ำเลยปะ จะสั่งปลาอินทรีมาทาน ปลาอินทรีอยู่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ ไม่ต้องทอดซ้ำค่ะ ไม่ต้องทอดซ้ำค่ะ ไม่ต้องทอดซ้ำ <laughs> ขอโทษค่ะ โพสเองขำเองตลกอะ พี่ <laughs> พี่จะสั่งปลาพี่หน้าโปรไฟล์นะพี่ พี่จ๋า พี่จะสั่งปลาพี่หน้าโปรไฟล์เลยนะ สั่งปลาหรือสั่งกาแฟมันมีตะกร้าอยู่นะคะ เข้าไปเลยกดเลยโอเคไหม พี่โอเคไหมคะ พี่โอเคไหม คุณพี่เมื่อกี้อ่ะ คุณพี่เมื่อกี้ยังอยู่เปล่าไปแล้วมั้ง คุณพี่เมื่อกี้ไปแล้วมั้ง ไปแล้วหรือยังอยู่ <laughs> โอ้ยเหนื่อยว่ะ เหนื่อยกับโพสต์